จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากพ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จัก จากคนที่รัก จำลามาหางานทำ อาบเหงื่อต่างน้ำคร่ำอยู่กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้ต่ำ เหนื่อยยากเท่าใด ใช้แรงแลกเงินเช้าค่ำแต่มันต้องช้ำทำมาหาได้ไม่พอ หมด แรงอ่อนล้านี่แหละนะคนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงล่อ
ณ ทุ่งนาฟากห้วย ข้าวฮวงงามเหลืองอร่าม เม็ดตกงามย้อยระย้า นาข้าวอุดมผล
ชาวนาเป็นสุขล้นในผลงานชื่นบานเบิก รอเพียงฤกษ์ดีแย้มเกี่ยวข้าวขึ้นเล้าฉาง
ผมชื่อกล้าครับ ผมเกิดมาเป็นลูกชาวนา พ่อผม แม่ผม ทำนาให้ผมเห็นตั้งแต่เล็กๆ ตอนเด็กๆ ผมสงสัยว่าข้าวคืออะไร ทำไมเวลาที่ผมนั่งกินแล้วมันหกเลอะเทอะ แม่จะชอบเอ่ยคำว่า กว่าจะหามาได้แต่ละเม็ดมันยากลำบาก
กาเอ้ยกาลา มาไหมลูก มาซอยเฮ็ดงานไหมลูก
ครับพ่อครับ ไปเดี๋ยวนี้แหละครับ จนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าข้าวคืออะไร จนวันหนึ่งผมไปที่โรงเรียน ผมไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าข้าวของพ่อ ผมขอยืมเล่มนี้ครับครู
ได้ค่ะ
ยืมได้กี่วันครับ
เล่มนี้ยืมได้เจ็ดวันค่ะ งั้นเขียนยืมเลยนะคะ อ่ะหนูเขียนชื่อตัวเองตรงนี้ค่ะ เขียนชื่อหนังสือด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ หนูอย่าลืมคืนให้ตรงเวลาด้วยนะจ๊ะ
ครับครูขอบคุณครับ
ไงก้าอ่านหนังสืออะไรอยู่ เป็นคนขยันกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ข้าวของพ่อ อืม น่าอ่านดีนี่ แต่ตอนนี้เราว่าเราไปเตะบอลกันก่อนเถอะ อยากเล่นแล้วว่ะ
เออโอเค
ก้าละเฮ็ดหยังอยู่ลูก ไปไปหาอาบน้ำอาบท่าได้แล้วไปสิได้มากินข้าวกินน้ำนะกับข้าวมันสิเย็นก่อน
ครับแม่
มาลูกมาลูกนั่งลงลูกมา สองจานก่อน สองจาน กินหลายคน กาเอ้ยกาหูบ่ลูก ว่าเขานี่กลัวเฮาสิกินมันยากส่ำใด เหลือตนผู้เพิ่นให้เฮามาเด้อลูก เพิ่นนี่เฮ็ดงานหนักกว่าเฮา เพิ่นให้เฮาซุอย่าง ยามเฮาทุกข์เพิ่นก็ทุกข์ ยามเฮาสุขเพิ่นก็สุข ที่กล้าเห็นพ่อกับแม่กับไทบ้านเฮ็ดงานหนักก็ว่าหนัก แต่ว่าผู้ที่เพิ่นให้ข้าวเฮามา เพิ่นเฮ็ดงานหนักกว่าเฮาเป็นพันๆเท่า เพราะฉะนั้น กล้าต้องกินข้าวอย่างระมัดระวังกินอย่างพอเพียงอย่ากินทิ้งกินขว้าง เข้าใจบ่ลูกอ่ากินให้อิ่มบัดนี้ กินให้อิ่ม
<laughs>
พ่อบอกผมว่า มีพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวในโลกที่ทรงทำนาและที่นานั้นก็อยู่ในวังของท่านด้วย ผมนึกไม่ถึงเลยจริงๆ อยากรู้จังว่านาในวังนั้นเป็นอย่างไร พ่อบอกผมว่าข้าวทดลองในสวนจิตรลดาของพระเจ้าอยู่หัวกับพันธุ์ข้าวที่ทรงปลูกพระราชทานให้แก่ชาวนาที่ใช้ในพิธีแรกนาขวัญ ปีหน้าพ่อจะพาผมไปดูพระราชพิธีพืชมงคลที่ท้องสนามหลวง ผมดีใจจังเลยครับ
และจากที่พ่อได้เล่าให้ฟัง ผมรู้แล้วว่า คนที่ทุกคนเอ่ย คนที่พ่อเอ่ย ว่าเขาให้ข้าวผมกินทุกวัน เวลาที่พวกผมทุกข์ เราคิดว่าเราไม่เคยได้หยุดพัก แต่เราลืมคิดไปถึงคนคนหนึ่ง ที่เขาไม่เคยหยุดพัก แม้แต่วินาทีเดียว คอยทำทุกสิ่ง เพื่อให้เรามีความสุข ถึงแม้ท่านทรงเหน็ดเหนื่อยสักแค่ไหน
รวงข้าวสวัยหัวใจสว่างกลางฝน จะรวยจะจน ก็ยังมีข้าวพอกิน อย่าทิ้งอย่าท้อพ่อเคยพูดให้ได้ยิน พลังแผ่นดินเปลี่ยนเป็นต้นข้าวเต็มรวงต้นกล้าความฝันข้าวพันธุ์ที่ปลูกจากฟ้า ให้ลูกชาวนาทุกคนได้ปลูกแทนห่วง ปักดำด้วยใจ ดูแลจนข้าวเต็มรวง ให้พ่อหายห่วงพวกเราทุกคนชาวนา
จอฉันสวย เพราะหน้าจอมีคนน่ารัก เธอดูดีจนเด่นหากใครได้เห็นต้องต้องขาดใจหน้า Facebook เธอ ตีสาม หรือกี่โมงกี่ยามไม่สน ถ้าเธอยังอ่อนอยู่ จะตามเฝ้าดูทุกความเคลื่อนไหวก็ใจชอบเธอ กี่ status เธอฉันก็คอยจะตามไปเม้น เธอคงรู้ เธอคงเห็น ว่าเพื่อนคนนี้แสนดีแค่ไหน ได้แต่คอยกดไลค์ อีกเมื่อไรไม่รู้จะได้กด love เธอ รู้ตัวหรือเปล่าทางนี้มันทรมาน ได้แต่คอยกดไลค์ อีกเมื่อไรไม่รู้จะได้กด love กัน love กันเถอะนะ ถ้าหากเธอไม่เชื่อใจ ก็นับไลค์ดู ใจของฉัน คิดไปไกลกับเธอก็รู้ ยิ่งนานวันเท่าไร ยิ่งไม่ต้องการเป็นหนึ่งในห้าพันคนของเธอ กี่ status เธอฉันก็คอยจะตามไปเม้น เธอคงรู้ เธอคงเห็น ว่าเพื่อนคนนี้แสนดีแค่ไหน ได้แต่คอยกดไลค์ อีกเมื่อไรไม่รู้จะได้กด love เธอ รู้ตัวหรือเปล่าทางนี้มันทรมาน ได้แต่คอยกดไลค์ อีกเมื่อไรไม่รู้จะได้กด love กัน love กันเถอะนะ ถ้าหากเธอไม่เชื่อใจ ก็นับไลค์ดู ได้แต่คอยกดไลค์ อีกเมื่อไรที่ฉันจะได้ก็ love เธอ รู้ตัวหรือเปล่าทางนี้มันทรมาน ก็ได้แต่คอยกดไลค์ อีกเมื่อไรไม่รู้จะได้กด love กัน love กัน